สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้ง วันนี้มีการนำเสนอไอเดียเกี่ยวกับการสร้างการ์ตูนด้วยตัวเองค่ะ ด้วยการใช้ Pixton เอามาใช้ใน PowerPoint เพื่อเอามาเป็นการ์ตูน character ของตัวเราเองหรือสร้างเป็นตัวละครบทบาทสมมติสำหรับสร้างบทสนทนาใน PowerPoint ให้เด็กๆได้ดูเป็นสื่อประกอบนะคะ วันนี้ Pixton ที่ใช้เนี่ย เรามาดูกันว่าได้มาจากไหน อันดับแรก เราก็จะต้องเข้าไปที่ Developer หรือบางคนจะอยู่ที่ Add-in นะคะ Developer ของเราจะมีคำว่า Add-in ตรงนี้ ก็ลองไปหาที่ Store ค่ะ แล้วพิมพ์ได้เลย P I X T O N Pixton แล้วกดค้นหา จะเจอ Pixton Comic Character ก็ให้ add เข้ามาเลยค่ะ กด I agree แล้วก็ continue คราวนี้เมื่อเสร็จแล้วก็จะมีแท็บ Pixton Character อยู่ด้านบนนี้นะคะ เมื่อเวลาเราจะใช้งานเราก็คลิกเข้าไป Get Start ก็จะมี type ของรูปร่างให้ประมาณนี้ค่ะ เราเลือกได้เลย เลือกสีผิว เลือกทรงผม เลือกเสื้อผ้าก็จะมีแบบฟอร์มมาให้ไม่เยอะนะคะ แต่ถือว่าก็สามารถนำไปสร้างเป็นสตอรี่ได้โดยที่เรามีรูปแบบที่เราเลือกเอง เมื่อเลือกได้แล้วก็จะมีโพสต์ต่างๆให้ใช้ เมื่อกดเลือกก็จะเป็น character ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอซึ่งเป็นแบบด้านหลังเป็นโปร่งใสสามารถไปวางบนข้อความหรือกรอบรูปอะไรก็จะไม่รบกวนหรือทับกันนะคะ มีหลายรูปแบบเลย ถือว่าเป็นการใช้งานที่ไม่ยากเลยค่ะ เราก็สามารถสร้างประโยคข้อความ โดยการแทรกกรอบข้อความที่เป็นไดอะล็อกให้สำหรับตัวละครได้พูด ก็ได้ นะคะ รวมถึงเมื่อเราใช้แล้วเนี่ย ปิดไปและต้องการจะใช้อีก เราก็มาที่แท็บ Pixton เหมือนเดิม แม้จะ Get Start นะคะ เหมือนจะเริ่มใหม่ แต่เขาก็เหมือนกับเซฟรูปร่างที่เราทำไว้แล้วเนี่ยได้ นะคะ ต้องการตัวละครหลายๆตัว ใส่ผู้ชายลงไป ที่เราสร้างไว้แล้วก็จะเกิดขึ้นตรงนี้เราก็สามารถ เลือกแล้วก็เอามาใช้ ช่วงนี้ฝนตกมากสร้าง dialog ให้เขาหน่อย ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแต่ว่าด้วยความที่เป็น ฟอร์มที่สำเร็จรูป ก็จะมีให้ไม่มากแต่ถือว่าก็ใช้ประโยชน์ได้โดยที่เราสามารถใช้ character เหล่านี้ด้วยตัวบุคคลในการเดินเรื่องเนื้อเรื่องต่างๆ ใน part ที่หนึ่ง part ที่สอง ต่อเนื่องไปให้กับเด็กเป็นตัวสไตล์ character เดียวกันให้เด็กๆได้ติดตามเนื้อเรื่อง หรือติดตามบทเรียนของเราในตอนต่อต่อต่อไปได้ด้วย ก็แล้วแต่จะนำมาใช้เป็นสร้างเรื่องราวให้กับเด็กๆ ตามที่คุณครูอยากจะใช้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เอาลองเอาไปใช้ดู โดยก็ทำเผื่อเพื่อนครูคนอื่นได้ด้วย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆในวันนี้ ก็หากว่ามีวิธีอะไรใหม่ๆ มานำเสนออีก เดี๋ยวจะเอามาแชร์กันนะคะสำหรับการสร้างการ์ตูน character ด้วย Pixton Character ก็เท่านี้ละค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ